มากินองุ่นโชว์จ้ะทุกคน บ่แม่นไซมัสคัดเด้อ หวานอยู่ มากินกับแจ่ว ข่อยหยำจั่งซี้ทางข่อยเย็นแข้ว ปกติข่อยหยำทางนี้ แต่ว่าข่อยอยากหยำให้มันบาลานซ์กันนะพี่น้อง เย็นแข้ว เพราะว่าบ่ค่อยได้ใช้กรามข้างนี้กัดแข้ว เอ้ย กัดแนวกิน มันเลยเย็น แต่ถ้าใส่ข้างนั้นบ่เป็นหยังใช่ปะ อยากใส่ข้างนี้ให้มันชิน มันเท่ากับไซมัสคัดเลยนะเนี่ย อร่อย ปอนด์หนึ่ง 40 บาท บ้านเฮา 200 พุ้นเลยเนี่ย บ่ส้มพร้อม นิดเดียว บ่ถึง 1% ส้ม แต่ว่าข้อยมักกินกับแจ่ว บ้านเฮาก็ประมาณ 200 คิดว่า บ่ซั้นก็ 150 คันเรารสนี่เด้ เกรดนี่เด้ ไร้เมล็ดด้วยนะ แซ่บ